น้ำทะเลทะลักเข้ามา ถนนกลายเป็นแม่น้ำ น้ำท่วมสูงถึงระดับเข่าแล้ว ที่นี่คือท่าเรือประมงป๋อจื่อเหลียวเมืองหยุนหลิน
位置呢就在脖子寮渔港哦。那可以看到现在水位呢一直不断的往上升，行车已经有一点困难了。
รถที่ผ่านไปมาต้องชะลอความเร็วชาวบ้านพากันกังวล เมื่อเห็นน้ำท่วมสูงขนาดนี้ บางคนรีบออกจากบ้านไปหาที่หลบภัยบนที่สูง ชาวบ้านบอกว่า
水一路淹起来，欲按怎？
น้ำท่วมขึ้นมาทำการค้าไม่ได้ดูสิ
你看淹到鱼会遐悬哦，欲阁，
น้ำท่วมถึงท่าเรือประมงแล้ว
系啊，无法度啊。
บางคนกังวล แต่บางคนทราบข่าวน้ำทะเลหนุนสูง จึงรีบไปชมคลื่นประชาชนบอกว่าวันนี้
今天比较大，以前往年没有那么大。
所以你以前就有看过这样
ระดับน้ำสูงกว่า
对对对对，
子的？
เมื่อวานสูงกว่าปีที่แล้ว
每年都有。
ลินฉวนยี่ ประธานสมาคมประมงกล่าวว่า แม้ที่นี่จะเกิดน้ำท่วมทุกครั้งเมื่อน้ำทะเลหนุน แต่คราวนี้น้ำมาเร็วและสูงมาก
从上个月到现在才
น้ำท่วมถึงประตูแล้วเกิดความเดือดร้อน
才变得这么严重，水已经淹到门口来了，你总当然困扰。
เคอจุนเฉียน ผู้อำนวยการสถานีอุตุนิยมวิทยาบอกว่า น้ำทะเลหนุนสูงเป็นเพราะซุปเปอร์มูน ซึ่งก็คือพระจันทร์โคจรเข้าใกล้โลกมากที่สุด
八月二日跟三十一号跟今天哦这样发生两次，
อีกทั้งเดือนนี้มีพระจันทร์เต็มดวงสองครั้งคือสองและสามสิบเอ็ดสิงหาคมปรากฏการณ์สองอย่างมาบรรจบกัน
所以整个大概就是我们称之为超级呃超级蓝呃超级蓝月哈。
กรมอุตุนิยมวิทยาแถลงว่าจนถึงวันที่ สาม กันยายน ผู้ที่อยู่ชายฝั่งและพื้นที่ลุ่มต้องระวังน้ำทะเลหนุนสูง โดยเฉพาะวันที่ หนึ่ง กันยายน น้ำจะหนุนขึ้นสูงสุด แสงชัย กิตติภูมิวงศ์ Rti Thai ไต้หวัน